พรุ่งนี้ต้องเติมเงิน
นี่
เดียวก็พอ
โอเค สามคลิปแม่ เท่าเดิมแหละ ทำได้อยู่แล้ว เอาลูกนี้มีสอดไหนก็ มองไป เตะไป เตะไป โอ้ ยังไม่ได้อีกอ่ะ โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย กินอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เตะไม่เอาเข้าเลยนะครับผม ทีมเรา ทีมเราไม่เน้นเข้าครับ เน้นหา แล้วก็เน้นแข็งแกร่งไว้ก่อนทีมเรา เน้นหา เน้นแข็งแกร่งทีมเรา ไม่เน้นชนะ เน้นหา เน้นแข็งแกร่ง แข็งปักแน่นอน โอ้ย โอ้ย ปัง เปิดไปแบบว่า แรงๆ เปิดแรงๆ เอ้ย ใหญ่ ใหญ่ ปื้อ เกี่ยวล้มเลย อ้าว ไม่เป็นไรครับ ก็สวัสดีนะครับผม เปิดมายังไม่ได้สวัสดีเลยนะครับผม ก็นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นเกม FC mobile เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่ง อันนี้เป็นแมตช์ ที่เจอกับ อะไรมังกรนะทีมมังกร มังกรใหญ่มาหอดแล้ว มังกรใหญ่มาหอดแล้ว mini challenge โอ้แค่เก้าสิบมันจะไปสู้อะไรก็สิบสองจิ้งจอกสยา จิ้งจอกสยยผม เออแล้วก็มีแก้ซะด้วยนะครับผม จิ้งจอกสยยผมนี่เรียกได้ว่าเต่งตึง ไม่แพ้ใครแน่นอน ส่งลูกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับ ไม่เอาละ ของขวัญปลาคอใหญ่มากหมดแล้ว ของขวัญที่จะเอามาแลกกับปลาคอนะครับผม โอ้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเด็กตัวนี้เลยนะครับ เออร้อยห้าสิบมันก็ดีนะ อันนี้สามสิบนะครับ ตุ๊จีนตุ๊จีนเป็นเสื้อ เอ นะครับผม เสื้อ เอ นะ เสื้อ เอ ไม่ซ้ำ ไม่มีซ้ำ ไม่มีซ้ำนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้เก่งแต่หาตัวเทนไม่ได้แค่นั้นนะครับผม ตัวนี้เก่งแต่หาตัวเทนมันไม่ได้นะครับผม แพ็คพื้นฐาน แพ็คมาตรฐานกับแพ็ค แพ็คพื้นฐานเนี่ย ปลาโคใหญ่มาหวดแล้วปลาโคใหญ่มาหวดแล้ว อาเจนตินะ อาเจนตินะอาเจนตินะ อาเจนตินะอาเจนตัวนั้น อาเจนตัวนั้น อาเจนตัวนั้น ในนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีตัว อ่อนนะตัว ส่วนมากนี่ก็เก่งนะ ถ้าสุ่มได้ตัวดีนี่ยิ่งอืม ของแท้นะ ผมเน้นแค่ตัวเดียวเลย เน้นตัวนี้นะบาง ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเราพาเราคว้าแบบ พาผมคว้าใช้ได้นะครับผมเพราะว่าเก่งมาก แต่ว่า ไม่มีตัวเทน ไม่มีตัวเทน ไอ้โน่ โอเคครับเราก็จะไม่ทำอะไรมากเลยครับอย่างเดียวแลกเงินครับผม แลกเหรียญนะแลกเหรียญ อะไรอะนักเตะโปโลอะไรสักอย่างเนี่ย นักเตะซัปโปโลเหรอ จัดไป จัดไปอันหนึ่งสองสามมาลองมาติ้งติ้งอะไรล่ะ หนึ่งสองสามมาลองมาติ้งติ้งติ้งอะไรโอ้ ยังก็จะมาติ้งติ้งติ้งอยู่เนี่ย เอออุ้ยครบเกือบหมดหน้า เหลือแค่นักเตะอเมริกานะครับผมยังไม่มี ไม้เป็นไรไม้เป็นไรอันนั้นไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ปัญหาเลยจ้า อาเซนมาแล้ว เงินโปยโอ้ยกู โอ้เมื่อเมื่อกี้ผม เอานักเตะเก้าสิบบวกไปแลกเงินห้าแสน คุ้มไหมเนี่ย ก็คุ้มอยู่ได้อยู่ แต่ที่แรกกับล้านเจ็ด ล้านเจ็ดครับพี่น้อง ตังขอ ขอตังสักนิดก็ได้ ไม่กี่หมื่นไม่กี่หมื่นขอตังไม่กี่หมื่น
เพชรเพชรไปเอาขนมสไปเดอร์แมนมาให้แม่หน่อย เปิดประตูออกมาลูกเดี๋ยวตาม
โอเคครับผมอ่าแพ็กตุจีน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเสียงดังนะ
ไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวผมยังไม่ผมเปิดอีกอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
ตะวันออกทางไหน
อ่ะอ่ะนี่ กดให้หน่อยขอแค่วอล์ก วอล์กไม่วอล์กก็ได้ เงินหนึ่งแสนโอ้อยากได้พอดีเลย หนึ่งแสนก็ตัวละครก็ถือว่า
เพชรตะวันขึ้นทางไหน
ฮะ
ตะวันขึ้นทางไหน
ตะวันตะวันก็คืออะไรนะ
อาทิตย์
ขึ้นทิศ ตะวันขึ้น ตะวันขึ้นใช่ไหม
ตะวันขึ้น
ตะวัน
ทางโน้นป่ะ
ตะวันออก
อืม
ตะวันขึ้น
แม่แม่มองมองทิศตะวันตกใช่ไหม
อืมทำไม ตอนนี้เรามีสามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับผม เบนซีม่าสามารถซื้อได้ นะครับผมตัวนี้ซื้อไม่ได้นะอันนี้จะเริ่มขึ้นหลักสิบล้านแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็โอ้โหวิ่งเร็วปานสายฟ้า วิ่งเร็วดุจสายฟ้านะครับผมอันนี้ก็ เออ นี่ก็เออใช้ได้อยู่นะครับผม ต้องดาวินนูนยิสนะครับผม
ชมสัตว์เหรอ
สามดาวแต่ว่า วิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็ยิงดีนะครับผมแล้วก็ เลี้ยงก็ถือว่าไม่ได้ดีมากอะไรครับผม นี่ต้องเกาหลีนักเตะจากเกาหลี โชว์สเต็ปสิ นักเตะจากเกาหลีจะโชว์สเต็ป
ปิดประตูห้องให้ตายัง
ปิดแล้วครับ
กลัวยุงเข้า
อืม เราจะเอาตำแหน่งไหนดี ตำแหน่ง ซี บี ก่อน ซี บี จัดไป
ไปนอนกันเถอะ
นี่
ที่
เออเอา มันเป็นตัวแจกฟรีหรืออะไรทำไมมันไม่มี มันไม่มี เรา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  มันไม่มี นี่ มัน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  มันไม่มี โอ้โห นี่นักเตะจากเอานาซือ เอานาซีให้เอานาซือโอ้ อืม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  นักเตะจากประเทศเกาเหลา เกาหลี ไม่ ตัวกรองผมจะเอาเป็นทีม ที่อยู่ในลีก ซาอุอาระเบีย ชื่อทีมเบนเซม่าอะไรอ่ะโอ้ นี่ครับคริสเตียโนโรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโด แต่ว่าไม่ถึงเก้าสิบเจ็ดนะก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่แกยังไม่ได้นะครับพี่วานกิน นะ เม็ดม่วงแล้วก็เม็ดแดงนี่เม็ดแดงต้องการกี่ตัวนะห้าตัวใช่ไหม โอ้โห พี่โด แปดสิบเก้า คุ้มไหม ไม่รู้ครับ คุ้มหรือไม่คุ้มอะ แต่ผมรู้อย่างเดียวอยากซื้อ อยากซื้อแต่ตังค์ก็ไม่ค่อยมีอะเนาะ เปิดมากระเป๋าแทบจะว่างเปล่าอยู่แล้วเนี่ย ไอ้ เลือกยากเลือกกินนะเนี่ย กระเป๋าตังค์ก็ไม่ค่อยมี อันนี้ก็พูดเยอะซะเหลือเกิน อย่างว่าคนย้ายมาเล่นซาอุก็เยอะนะครับผม อยู่อินเดียก็อาจจะย้ายมาเล่นซาอุ นะครับผมอันนี้ก็คนซาอุทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นะดูเอานะซื้อ เอานะ เอานะทรายทั้งนั้นเลยนะ งั้นเราลองไปดูทีมเมสซี่กันบ้างดีกว่า ที่ตัวถูกสุดนี่มันก็จะเป็น พวกอะไรไม่จำไม่ได้แล้ว มาดูทีม จากลีกอะไรนะจำไม่ได้แล้ว รู้จักแต่ทีมลีกลีกลืมไหมลืมลีกลืมลีกขอโทษที พอดีลืมลีกนะครับผมลืมชื่อลีก
หมอนอยู่ไหนไม่เอาหมอนลงมาสิ
ลืมชื่อลีกนะครับโทษที อือเรียกได้ว่านักเตะแทบจะไม่ค่อย ให้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนักเตะก็ กองหน้าก็สายยิงแรงโดยเฉพาะนะครับผม
ตะวันอยู่ลูก
ยิงแรงโดยเฉพาะเลยนะครับนักเตะ ไม่ไม่มีอะไรมากมาย นะครับผมก็เป็นสายเตะสายยิงมากกว่า นะครับผม สายยิงทั้งนั้นนะครับผม
ยุงกัดบอกนะ
ครับผม สายยิงทั้งนั้นทีมนี้ สุดยอดจริงๆ เฮ้ยตัวนี้ก็ตึงนะเนี่ยตึงกว่า นั้นอีกเดฟยาชิน โอ้ยเนี่ย เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้าล้าน อืมดอร์ทมุนด์นี่มันจะมีตัว วี อาร์ สูงเลยนะครับ ตัว วี อาร์ สูงที่ถือว่ามีเยอะนะ กานาโชด้วยเนี่ย ใช่กานาโชไหม เหมือนจะใช่นะครับผม ไปดูก่อนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีใครดังบ้าง อืมดีนะยังมีคน วี อาร์ ถึงเก้าสิบ ไหนมีกานาโชหรือเปล่า นี่ไงกานาโช กานาโช เอส เอ อี จำไว้นะจำไว้นะจำไว้นะครับ ไปดูตำแหน่งกัน ยังจำขึ้นตาอยู่เลยเนี่ย แป๊บนึงนะ นะ เวลาก็จะได้ยินโอเคนี่ นี่ใช่ไหม กานาโชใช่ไหม กานาโช ลีกมุนดิสลิสกาเออมุนมุนมุนดิสลิกา ไม่เป็นไรผสมไปเลยนะครับผมจะได้จำได้ไหม นะอันนี้ก็ต้องเอากานาโชมาก่อน กานาโชกานาโช กานาโชกานาโช กานาโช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  เอ้ากานาโชย้ายมาเล่นให้กับดอร์ทมุนด์แล้วเหรอ ผมไม่รู้นะครับแต่ว่า มันเขียนว่ากานาโชจริงๆนะ ไม่รู้นะครับผม แต่ที่รู้ๆนะ ผมดูหน่อยว่าทีม รี รีเวอร์เนี่ยมัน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  ไม่เอาเอาแมนซิตี้ด้านแมนซิตี้แมนแมนซีแมนซีเด็กแมนซีครับเด็กแมนซี แมนซีแมนซีแมนซิตี้ แมนซิตี้นะแมนซิตี้ โฟเดนไม่ค่อยดังนะครับผมโฟเดนเนี่ย ไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่โฟเดนมันก็เลยไม่ค่อยเตะเตะไม่ค่อยเก่งนะครับในเกมนะ นะครับโฟเดนมันเตะไม่ค่อยเก่งเพราะว่ามันมันไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่นะ ส่วนมากในเรื่องที่มันเฉิดฉายเนี่ยจะไม่ค่อยใช่เรื่องการวิ่งนะครับมันจะเป็นการเลี้ยงมากกว่า แต่ว่าการวิ่งยังเฉิดฉายมากเลยนะ การวิ่งดีนะครับวิ่งดีนะครับผมแต่ว่าเขาให้มาแค่แปดสิบสาม ซึ่งเรียกได้ว่า โอ้ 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 my god โอ้ my god พัก โอ้ my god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  ออนโดช่วงนี้ฟอร์มก็ถือว่าไม่ได้ตกนะครับผมแต่ก็เล่นดี เล่นได้ ขยายเป็นปลาดุกสองตัวอะไรอ่ะ แจ็คกี้ลีแจ็คกี้ลี แจ็คกี้อะไรอะนะคุณครู อันนี้โฟเดน นี่โฟเดน โฟเดน โฟเดน โฟเดนโฟเดน กองหลังเนี่ย เรียกได้ว่าก็ ตัวนี้ถ้าเป็นกองหลังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่พอเป็น แอล บี แล้วเนี่ย ถือว่าใช้ได้ละมั้งนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้แหละ นะ แอลิสัน แอลิสันเอลิสันอะไร เบเกอร์อะไรสักอย่างนะครับผมนี่ ดีกว่าลีฟจากชินโพวีอาร์มันสูงกว่านะครับจบนะ อืมจบข่าวนะครับผม ทีมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย ดูสิโอ้โหสูงสุด สูงสุดเก้าสิบห้าเองเหรอ สูงสุดเก้าสิบห้า โอ้โหตายแล้ว สูงสุดเก้าสิบห้าตายแล้วตายแล้ว เก้าสิบห้าโอ้โหตายแล้ว สูงสุดเก้าห้า ไปเยือนบาซ่า กันหน่อยดีกว่า เยือนบาซ่าอะไรนี่ ทีมอะไรนะทีมไออะไร เชลซีใช่ไหม นี่ต้องโกท่าบินซูเปอร์แมน บินท่าซูเปอร์แมนเลยทีเดียว โกเนี่ยน่าจะไม่น่าจะแบบขยับจากแปดสิบห้าเลยนะ อืมนี่มันแปดสิบห้ามานานแล้วเนี่ย แปดสิบห้าตั้งแต่เข้ามาเลยนะ เข้ามาใหม่ๆก็เวียแปดสิบห้าเลย เยือนบาซ่ากันซิกหน่อย เยือนบาซุย บอกเลยบาซ่านี่ผมชอบกูนะครับ เพราะว่ากูเนี่ย เทสเตเกนเนี่ยมันเรียกได้ว่า โอยาการตอบสนองเยอะมาก นะครับสำหรับโกธรรมดานะ โกแปดสิบเก้าอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับการตอบสนองเนี่ย เรียกได้ว่าการตอบสนองเยอะเยอะกว่ายาชินสิบกว่าเท่าอะครับ นะบอกเลยว่าเยอะโคตรโคตรเยอะ มากๆเยอะจัดๆนะครับผม โคตรของแบบ โคตรของโอ้โหเยอะเลยนะครับผม โคตรจะเยอะนะครับผมโอ้ย สำหรับนักเตะทั่วไปนะ มันก็เยอะนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยเก่งนะอย่างว่าเนาะ มันไม่เก่งเท่าแบบคนอื่น คนอื่นเก่งกว่านะครับผม ไหนนะ นะให้ โอ้โห สี่ล้านนี่ซื้อได้นะ ถ้ามันมีแปดสิบเก้านี่เจ็มเลยนะ คามาวิงกา คามาวิงกานี่เร็วมาก เร็วโคตรๆเลยนะครับโคตรจะเร็วเลย โคตรจะเร็วเลยนี่พี่บ่าวโคตรจะเร็วเลยอ่ะพี่บ่าวทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะพี่บ่าววิ่งเร็วเกินไปนะพี่บ่าว นี่ต้องคามาวิงกาคามาวิงกาจะไปปราบ ให้ดู คามาวิงกา ทักษะการ ยิงไกลส่งลูกไกลปั่นโค้งปั่นเคิง อะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับผม วินนี่ซีอูจูเนีย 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 ชู ดูปารีสแซงต์แชร์กแมงกันดีไหมไม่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  ดูทีมนี้กันหน่อยดีกว่า นี่ทีมอะไรดีเนาะ ดูทีมไหนดีเนาะ เฮ้ยมันหาทีมแบบทีมแข่งกับทีมเรายากดิ อืมทีมนี้ทำไมโลโก้สวยจังวะเนี่ย สวยนะเนี่ย ทีม มันต้องเลสเตอร์ซิตี้ ชนะเราทุกอย่าง นี่ อืมเปลี่ยนบ้างไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนักเตะเออตัวนี้เนี่ย เรียกได้ว่าสูงร้อยแปดแปด สูงร้อยเก้าสิบขึ้นครับผมรับ เกือบแล้วนะเกือบร้อยเก้าสิบแล้ว เท่าไหร่ แปดสิบเฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ร้อยแปดสิบแปดเอาตัวนี้ดีกว่าร้อยแปดสิบแปดจะสูงนะสูงนะครับสูงนะร้อยแปดสิบแปดสูงมาก สูงมากนะสำหรับผมนะเพราะผมเป็นเด็กน้อยไง นี่สูงร้อยแปดเจ็ดเอง ซีดานสูงอะไร ร้อยแปดห้าโอ้ยไม่ไม่ธรรมดานะซีดานนะ อันนี้โอ้โหร้อยแปดสี่ ก็เตี้ยอยู่นะเอฟปี้นี่โอ้โหตัวเล็กครับ แปดสอง ต้องเมสซี่เพิ่มเพิ่มผมสูงกว่าด้วยซ้ำ ไม่ใช่เมสซี่สูงกว่าผมนะครับผม ผมแทบจะสูงกว่าอยู่นะเมสซี่ แทบแทบมันแทบอยู่เหรอ เมสซี่สูงร้อยห้าสิบผมสูงเพิ่งร้อยสี่สิบสองเอง นี่ร้อยเจ็ดสิบโอ้โหเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ คือเรียกได้ว่า ตัวกับเปียกเดียวนะครับผม นี่ยิงดีนะเนี่ยตัวเนี้ย เน้นยิงนะครับผมไม่เน้นไม่เน้นอะไรนะไม่เน้นไม่เน้นเลี้ยงนะครับ เน้นยิงครับไม่เน้นเลี้ยง คนก็รู้ว่าผมอ่ะเน้นยิงผมไม่เน้นเลี้ยง ทุกคนก็รู้นี่ ห้าล้านซื้อได้จิบจิบ easy ซื้อได้จิบจิบแบบว่าไม่ noob นะครับเพราะว่าแต่ละตัวก็เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เฮ้ยตัวนี้ ก็ตึงอยู่นะ ก็ตึงนะเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ร้อยเก้าสามเลยเหรอ โอ้ยฉันจะสนใจแล้วเนี่ยตัวเนี้ย แต่มันต้องเอาที่มันเกินร้อย เก้าสองไง ต้องเอาตัวร้อยเก้าสองขึ้นนะครับผม ที่ผมว่ากองหน้าเพราะว่ากองหน้ามันร้อยเก้าสองไง สูงร้อยสูงร้อยแปดสิบแปดสิบไปเจอนะครับ โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอ โรเบโตคาแต่หลอก โรเบโตคาแต่หลอก อืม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 โรเบโต ไม่คาแต่หลอก แต่คาแต่ลิ้น อืม อืมอืม อืม ปลาคอใหญ่อื้อหือปลาคอใหญ่อื้อหือ ปลาคอใหญ่อื้อหือปลาคอใหญ่อื้อหือ เรียกได้ว่าโรเบโตคาร์ลอสเป็น กองหลังที่เร็วที่สุดในโลก แล้วพ่อหนุ่มคนนี้เป็นกองหลังที่เร็ว แทบที่สุดในโลกแต่ว่าโรเบโตคาร์ลอส ได้ทำลายทุกอย่างนะ เขาอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งอันนี้ หนึ่งร้อยสี่ บ้าไปแล้ว เก้าสิบห้า ร้อยสามอ่ะเอาไงอ่ะ ต้องกองหลังที่เร็วที่สุด หนึ่งร้อยเอง ใครจะทำลายสี่ร้อยสี่ได้บ้างเนี่ย เก้าสองอุ้ยตัวแค่นี้เก้าสอง ตัวแค่นี้เก้าสองเนี่ย แต่ผมว่านะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากลับไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ